สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องราเต้ของเตยนะคะ อันนี้จะเป็นสีเชือกร่มแบบสีสไลด์ค่ะ เตยก็ไม่เคยถักเหมือนกันนะคะ เป็นการถักครั้งแรก ทีนี้ก็เลยจะนำมาฝากให้กับทุกท่าน เพราะว่าสีสไลด์อะค่ะ มันจะมีข้อจำกัดค่อนข้างเยอะตรงที่ว่า คือสีสไลด์ออกมาแต่ละรอบมันจะไม่เท่ากัน ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเวลาที่เราสั่งเชือกใช่ไหมคะ เราจะกำหนดไม่ได้ว่าต้องการตรงนี้สีนี้เท่านี้สีนี้เท่านี้สีนี้เท่านี้ เพราะว่าคือสีสไลด์เขาจะสไลด์ตามตามลายมาเลยค่ะว่าถุงนี้ลายมันจะเป็นแบบนี้ ดังนั้นในหนึ่งถุงค่ะมันก็จะมีห้าร้อยกรัม เช่นเดียวกันที่เตยเอามาถักใบนี้ค่ะ คือในถุงนึงมันมีห้าร้อยกรัม แต่ว่าใบนี้ใช้อยู่ที่ประมาณสามร้อยกรัมกับสี่ร้อยกรัม ดังนั้นมันก็เลยจะต้องมีการ ตัดในส่วนของสีเชือกเพื่อให้เห็นลายสไลด์ตามไปปกติกันนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจถักลายนี้ใช่ไหมคะ ก็ตามคลิปที่เตยลงไว้ได้เลยค่ะใน อี พี เก้าสิบเอ็ด แต่ว่าเป็นการปรับขนาดมาของไซส์ M ก็เช่นเดียวกันเตยมีคำแนะนำมาให้แล้วว่าไซส์ M นี้จะต้องถักเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าเป็นไซส์ M ตามนี้ค่ะ ในส่วนของที่เป็น เชือกสไลด์ ถ้าเวลาที่เราสั่งซื้อมาค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะของเตยนี่ ข้างล่างก็จะออกเป็นเบจทอง เบจทองเข้มๆหน่อยนะคะ แล้วก็สไลด์สีขึ้นมาจนเป็นเบจอ่อนนะคะ แล้วก็จะเป็นนะคะ สีด้านบนก็จะเป็นสีงาช้าง แล้วก็สีขาว ทีนี้ค่ะ ก็คือด้วยความที่ว่าพอเวลาที่ได้มาใช่ไหมคะ ตรงด้านล่างเบจทองมันจะเยอะนิดนึง ดังนั้นเตยก็เลยถักแบบนี้ค่ะ ตรงก้น ถักเป็นเบจทองตามมาปกติเลยค่ะ ถักขึ้นมาสักประมาณ สองถึงสาม แถวแต่ทีเนี้ยพอเตยเริ่มเห็นแล้วว่าเบจทองมันจะเยอะเกิน เพราะถ้าเกิดว่าเราถักต่อไปใช่ไหมคะ ลายมันก็จะไม่สไลด์ หรือกว่ามันจะสไลด์มันก็ต้องสูงขึ้นไปเยอะแล้ว ทีนี้เตยก็เลยจะตัด นะคะออก ตรงส่วนของเบจทองค่ะ ที่มันเป็นของตัวก้นตรงนี้ค่ะ เราสามารถตัดออกได้เลย โดยการที่เราอะค่ะ กะระยะหรือว่าดูลายนะคะ ว่าลายเชือกอะมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นสีเชือกเดียวกันหรือเปล่า เราก็ตัดแล้วก็ต่อปกตินะคะ วิธีการต่อเชือกเตยก็มีลงไว้ให้แล้วในคลิปของเตยเหมือนกันนะคะ พอเราตัดต่อปกติแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็จะเริ่มเป็นสีอ่อน แบบนี้แล้วค่ะ มันก็จะสไลด์สีขึ้นมาเรื่อยๆ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ เราก็ดูว่าระยะเชือกจะพอกับในส่วนของที่มันจะเป็นสีขาวด้านบนหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วพอถักขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ เตยก็จะได้ตามระยะเลย แต่ทีนี้พอมาถึงตรงด้านบนค่ะ ในช่วงที่มันเป็นสีขาว เพราะอย่างตามตัวอย่างที่เราเห็นตรงนี้ค่ะ เชือกสีขาว สีงา ขาวงาช้าง แล้วก็ขาวธรรมดาใช่ไหมคะ มันจะน้อย ดังนั้นช่วงสายเตยต้องการให้มันเป็นสีเดียวกันกับตัวปากกระเป๋า เตยก็เลยใช้สีเดียวกันที่มันเป็นกับสีของด้านบน ซึ่งต่อของเตยมันเป็นสีขาว เตยก็เลยเอาสีขาวมาต่อได้เลยค่ะ พอต่อเสร็จปุ๊บทำสายออกมา มันก็เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดเคยถักอยู่ แล้วก็มีการกะระยะได้ถูก อันเนี้ยคือไม่ยาก สามารถถักได้เลย แต่ถ้าสำหรับที่เป็น มือใหม่แล้วต้องการที่จะถัก อันนั้นก็สามารถทำได้ แต่อาจจะต้องแนะนำกะดูระยะกันนิดนึง และในส่วนที่เราตัดใช่ไหมคะ ตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ที่เราตัดปลายเชือกออกมาเพื่อที่ว่าให้สีมันพอดีกับ curve ที่ระยะมันจะสไลด์สีขึ้นไป เราก็เอาส่วนที่ตัดตรงนี้มาทำเป็นพู่ได้นะคะ เพราะว่าในตัวของใบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าทำออกมาแล้วมันก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของใบไหนใบนั้น หรือว่าคือใบต่อใบได้เลย อาจจะไม่เหมือนใครเลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นสีที่เป็นข้อจำกัดที่เราต้องทำออกมาในแต่ละถุงที่ตามที่โรงงานเขาทอสีสไลด์ออกมานะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอ่าอย่างตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งด้านล่างจะเป็นเทาเข้ม แล้วก็ค่อยๆสไลด์เป็นสีอ่อนขึ้นมา เราก็ใช้ตามลักษณะเดียวกันได้เลยค่ะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าในของตัวสีสไลด์นะคะ หรือว่าเชือกสไลด์แบบนี้ค่ะ จะถักง่ายเตยว่าถ้าเป็นการถักถุงแกงจะง่าย แต่เป็นถุงแกงใบใหญ่นะคะ เพราะว่าเราสามารถถักในตัวของที่เป็นนะคะ ส่วนของฐานกระเป๋าอะค่ะ อยู่ที่ เจ็ด นิ้วที่ว่าทำฐานทั้งหมด สิบสอง แถว แล้วก็สูง สิบสอง นิ้ว อันนี้ค่ะ คือสีสไลด์เตยดูว่าสีมันจะสไลด์ได้พอดีนะคะ เพราะว่าคือมันจะไม่ต้องตัดเยอะมาก เพราะด้วยความที่ว่าในใบนั้นมันก็จะใช้อยู่ที่ประมาณสาม อ่า ประมาณ สี่ร้อย กรัม เกือบ ห้าร้อย กรัมได้ ยกเว้น คือต้องดูว่ารอบนั้นเชือกจะเส้นหนาหรือว่าเส้นบาง อันนี้ก็มีผลเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะใช้อยู่ไม่เกิน ห้าร้อย กรัม ดังนั้น ถ้าเกิดว่าถักถุงแกง เตยว่ามันจะสไลด์ง่าย เพราะว่ามันจะคือเราถักจนชินแล้ว มันก็เลยจะกะระยะได้ง่ายกว่า และอย่างหนึ่งสำหรับ อี พี เก้าสิบเอ็ด นี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดเอาไปถักใช่ไหมคะ ที่เป็นของไซส์ L ตามของตัว อี พี เก้าสิบเอ็ด อันนี้เตยดูว่าคือ ถักได้เลยค่ะ แทบจะไม่ต้องตัด ปลายเชือก เพราะว่าด้วยใบของ อี พี เก้าสิบเอ็ด ขนาด L อะค่ะ มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กรัมพอดีเลยนะคะ ดังนั้นคือถ้าเกิดว่าเราถักออกมาแล้วมันก็จะได้ curve ตามพอดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ท่านใดนะคะ ดูว่าสีแต่ละรอบบางทีอย่างที่บอกว่าสีแต่ละรอบคือมันจะไม่เท่ากันหรือว่ามันจะได้ช่วงนี้เยอะช่วงนี้น้อย ช่วงนี้อาจจะไม่พอก็แนะนำดูตรงช่วงล่างให้สีมันสไลด์ขึ้นไปเสร็จแล้ว ส่วนช่วงปลายของด้านบน เราสามารถสั่งซื้อเชือกร่มที่เป็นสีของด้านบน เอาไปทำสายกระเป๋าแยกต่างหากก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็จะได้เป็นสีเดียวกัน อันนี้ก็เป็นเทคนิคหรือคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเตยก็อย่างที่บอกว่าเตยไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่เตยนำจากประสบการณ์ที่เตยนะคะถักนำมาส่งต่อกัน เพื่อที่ว่าทุกท่านที่สนใจหรือว่าทุกท่านจะได้มีรายได้ด้วยกันนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เตยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ